ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้แอป TikTok นะครับใช้แอป TikTok นะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษยังไงเดี๋ยวนายช่างจนพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็น TikTok ของนายช่างจนเองนะครับก็คือว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษตั้งค่าอะไรก็จะเป็นภาษาอังกฤษไปหมดนะครับแบบนี้นะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับง่ายนิดเดียวนะครับอันดับแรกนะครับเรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับแล้วให้เพื่อนๆกดที่ขีด3ขีดนะครับมุมบนขวานะครับกดที่ขีด3ขีดมุมบนขวานะครับพอกดเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ Setting and Privacy ตรงนี้นะครับนี่นะครับกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็จะเจอตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็มาดูที่แอป Language ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเมนูเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับถ้าใครที่หาไม่เจอนะครับลองมานี่นะครับมาที่ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนภาษาได้นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วให้เราเลือกภาษาไทยนะครับเลือกภาษาไทยของเราตรงนี้นะครับ กดที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ TikTok ก็จะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ กดตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะใช้งาน TikTok ได้นะครับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับง่ายไหมล่ะครับเพื่อนๆถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปเปลี่ยนดูนะครับก็ จะทำให้นะครับการใช้งาน TikTok ของเรานะครับง่ายขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่นายจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับคลิปต่อไปนะครับนายจนจะมี วิธีอะไรนะครับเทคนิคแบบไหนนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายจนก็สวัสดีครับ